เขารับแรงสั่นสะเทือนกันได้ สี่จุดเจ็ด นะคะ ลึก เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ตอนประมาณ ห้าทุ่มครึ่งได้นะคะ คือถ้าหากว่าแรงสั่นสะเทือนศูนย์กลางที่พม่าขนาด สี่จุดเจ็ด อ่ะ คือมันรู้สึกถึงเชียงรายได้ทุกพื้นที่เลยจริงๆ เชียงใหม่บางที่ก็ยังรู้สึกได้เลยนะคะ ถึงแผ่นดินไหวครั้งนี้ค่ะ บางข้อมูลบอกว่าแม่ฮ่องสอนสกลนครก็รู้สึกเหมือนกัน เพราะขนาด สี่จุดเจ็ด ถือว่าแรงมากนะคะ สำนักประชาสัมพันธ์เชียงรายค่ะ แจ้งว่าอย่างนี้ แรงสั่นสะเทือนกระทบไปถึงสปป.ลาว แล้วก็จีน ห่างจากท่าขี้เหล็กไป สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ภาพบรรยากาศเมื่อวานช่วงค่ำคืนค่ะ คนเชียงรายก็มีโพสต์อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ บ้างก็ว่าเตียงสั่น บ้างก็ว่านอนอยู่แมวกระโดดหนี คือแมวเขาจะไวมาก เขาจะรับรู้ได้เร็วกว่ามนุษย์โดยทั่วไป ขนาดนกยังตกใจเลยบางคนบอก กระพือปีกพับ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  แล้วก่อนเกิดแผ่นดินไหว ไฟก็ตกติดติดดับดับด้วย บางคนอยู่ชั้นหกของโรงแรม รู้สึกได้เลยว่าไหวเยอะมากค่ะ ตกใจ แทบจะไม่ได้นอนเลยนะคะ ส่วนพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ ก็เคยช่วยเหลือเชียงรายเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะ ล่าสุดเองเธอก็โพสต์เหมือนกัน บอกว่าเชียงรายแผ่นดินไหวในพื้นที่ปลอดภัยกันใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าพี่บุ๋มออกมาจากพื้นที่แล้วนะคะ ตลอดทั้งวันเมื่อวานก็มีทั้งฝนตกภัยหนาว โอ้ภัยธรรมชาตินี่ ไปจบที่เชียงรายหมดเลยนะคะ เป็นห่วงเป็นใยนะคะ แล้วขอให้คนเชียงรายปลอดภัยนะคะ ล่าสุดมีชาว ติ๊กต็อก ได้โพสต์คลิปเหมือนกันค่ะ ระบุพิกัดท่าขี้เหล็ก ถนนสันทรายตอนหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาค่ะ คลิปนี้เลยนะคะ บอกว่าฝนตกแป๊บเดียวน้ำขึ้นไวอย่างกับ ห้าจี จะท่วมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ทางเทศบาลตำบลแม่สายได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่เคยประสบภัยน้ำท่วม ต้องคอยระวังนะคะ ของที่ยกลงเนี่ยเออเฝ้าสังเกตการอาจจะต้องยกขึ้นอีกครั้งหรือเปล่า วันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายนให้เฝ้าสังเกตการอีกทีนะคะ เพราะว่าฝนยังคงตกหนักอยู่ทั้งภาคไทยตอนบน นะคะ แล้วก็มีเหนือต้นแม่น้ำสายเนี่ยแหละค่ะในเขตพม่าก็ตกเช่นกันค่ะ
นี่มีคนใน โลกโซเชียลเนี่ยไปโพสต์แนวแบบประชดประชันนิดนึงบอกว่านี่เชียงรายเหมือนเป็นลูกรักภัยธรรมชาติเลยนะเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากเป็นหรอกเพียงแต่ว่าโอ้โหคือปีนี้เชียงรายอ่วมจริงๆเนาะ
อืม ค่ะ